โอ้ยอย่างเท่อะ จริงๆแล้วผมว่าไม่น่ายากนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ที่ Never Dry นะครับวันนี้เราจะมาเล่น Wakeboard ครั้งแรกนะเรามาเล่นครั้งแรกนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์เบนซ์
ไม่อาจารย์ครับเด็ก
ใช่ไหมอาจารย์เบนซ์นะคนนี้แบบช่ำชองเรื่องนี้มาก
เด็กหัดเล่น เด็กหัดเล่นครับ
เล่นยังไงครับเล่นยากไหม
ลองเล่นดูดีพี่
เออ
ไม่รู้ว่าเล่นยากอยู่ นู่นให้พี่เขาสอน
นู่น เคยแบบ อยากเล่นมานานแล้วแต่แบบเล่นไม่เป็น โอ้ยอย่างเท่อะ จริงๆแล้วผมว่าไม่น่ายากนะนี่เป็นไงขิงไปก่อน <laughs> ขิงไปก่อน
surfboard อยู่แล้ว
เออ
พี่สบาย
จริงๆผมว่า ไม่น่ายากนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันครับครั้งแรกเนี่ยเราจะเล่นยังไงนะ ถามน้องเลยครับเป็นไงบ้างครับเล่นยากไหมครับ
ครับ ไม่ยากครับแต่ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วคือไงไม่ได้เล่นนานแล้วเหรอ
แค่2 อาทิตย์
<laughs> นี่ครับทุกคนเราแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ Never Dry บางใหญ่นนทบุรีเดี๋ยวเราจะให้พี่เขาสอนเล่นนะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเล่นครั้งแรก จะเป็นยังไงครับ
เนี่ยเบื้องต้นเลยพี่นั่งก่อนครับ
นี่เราอยู่กับพี่พี่ชื่ออะไรครับพี่
แม็กครับ
พี่แม็กนะครับถ่ายใกล้ๆเลยถ่ายใกล้เลย เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง เดี๋ยวพี่แม็กเขาจะสอนเราเล่นนะทุกคน
ครับ
เริ่มยังไงครับ
เบื้องต้นพี่นั่งก่อนครับ
นั่งไปไง
นั่งลงไปเลยครับ
นั่งนี้เหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็เอาเท้าใส่บอร์ดครับ
อ๋อ ใส่บอร์ดอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วก็ถับตัวเข้ามาอีกครับ
ครับ
โอเคครับผม
อ่าฮะ
มาแล้วครับ
ครับ
แล้วก็เอนตัวไปนิดนึงครับ ปล่อยแขนตึงเลยครับ
ปล่อยแขนตึงอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้คือท่าเบื้องต้นเวลาอยู่ในน้ำ
อ่าฮะ
เวลาเราจะเริ่มอันนี้เรียกว่า water start
ครับ
จะเป็นการนอนขึ้นจากน้ำมันจะเป็นอย่างการอย่างนี้
นอนขึ้นจากน้ำอ๋อครับ โอเคครับ
ตอนนี้พี่ยังไม่ต้องออกแรงขานะครับพี่รู้สึกมีแรงดันไหมพี่
ครับ นี่ครับอ่าฮะ
พอเชือกตึงมันจะมีแรงดันเบาๆ
ครับ
คราวนี้พี่ลองออกแรงขาครับ เริ่มมีแรงหนักครับพี่
เริ่มมีแรงหนักใช่ครับ
พอเริ่มพี่รู้สึกว่ามันหนักขึ้นประมาณนี้
ครับ
พี่ค่อยนับในใจ1 2 3ประมาณ3วิ
ครับ
แล้วค่อยดึงตัวเองขึ้น
แล้วค่อยดึงตัวเองขึ้นอ๋อครับ
ครับผมโอเคครับ อันนี้คือขั้นตอนแรก
ครับ
ขั้นตอนที่2คือการดึงตัวเองขึ้น
อ่าฮะพร้อมไหม
พี่จับตัวเองเข้ามานิดนึงครับ กดตัวเองเข้าไปนิดนึงอีกนิดนึงโอเคครับผม แล้วพี่เอนตัวไปอีกนิดนึงครับเดี๋ยวผมนับ1 2 3พี่ดึงตัวเองขึ้นมายืนให้ได้นะพี่เอายืนให้ได้มั่นคงที่สุดพี่
โอเค อ๋อครับ
โอเคครับ1 2 3ปึ๊บ
นี่นะครับ
ครับประมาณนี้แต่เราจะไม่ได้ยืนขาตึง
อ๋อ ให้ย่อไว้งี้
ใช่ครับเราย่อ
อ๋อย่อไว้
เพิ่มครับโอเคครับพยายามยืนให้เต็มเท้าที่สุดพี่
ครับ อ๋อยืนให้เต็มเท้าที่สุดครับ
ครับย่อไว้พี่ย่อ โอเคครับ มือเราจะไม่ดึง handle ลงอย่างนี้หรือ
ไม่ ครับ
แขนตึงอย่างนี้หรือหนีบไว้กับตัว
ครับ
เราจะให้อยู่ในประมาณอก
ประมาณนี้
ไม่หนีบพี่ ยืดออกมาหน่อยไม่พี่แค่เหมือนสบายๆ
สบายสบาย
ครับยืดมาหน่อยครับประมาณนี้
<laughs> ประมาณนี้นะครับ
ครับผมประมาณนี้
อ๋อโอเค
โอเคครับย่อลงพี่
ย่อลง
พี่ลอง เก่งดูนะพี่
อ่าฮะเก่ง
ความรู้สึกจะเหมือนเวลาเราโหนรถเมล์รถไฟฟ้า
ครับ
เวลารถเบรกเราเก่ง
ครับ อ่าฮะ
เราจะเก่งประมาณนั้นเลยพี่แค่เก่งไว้
อ๋อ ครับ
ผมดึงพี่ก็แค่เก่งไว้ล็อกไว้
อ๋อให้เราก็อยู่กับที่
กฎ มีกฎ2ข้อคือ พยายามอย่าดึงกับอย่าเอ็นหลัง
อย่าดึงอย่าเอ็นหลังอ่าครับ
ใช่ครับผม โอเคครับอันนี้เก่งไว้ก่อนนะพี่
ครับ
ครับ อันนี้พี่ยังดึง
เออ โอเค
ครับแค่เก่งล็อกไว้เฉยๆพี่
เก่งล็อกให้มันแบบตรงๆเหรอครับ
ใช่ครับ
ขาสั่นเลยนะ <laughs> อ๋อ
ประมาณนี้พี่อันนี้โอเค
ครับ
คือถ้าพี่ดึงเวลาพี่เล่น พี่ก็จะเอ็นหลัง
อ่าฮะ
หรือถ้าพี่เอ็นหลังพี่ก็จะดึงเข้าหาตัวสุดท้ายพี่ก็จะตกน้ำอยู่ดี
อ๋อครับ อ๋อครับ
ก็พยายามอย่าดึงอย่าเอ็นหลังพยายามรักษา balance ตัวเองให้อยู่ตรงกลางบอร์ด
อ๋อครับ
โอเคครับอันนี้ย่อไปพี่ แล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงพี่เพราะตอนนี้พี่กำลังงัดเท้าอยู่
อ๋อโอเค
โอเคครับผม เกร็งขาเกร็งตัวเกร็งแขนอันนี้พี่ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
อ่าปกติแล้วเวลาเล่นบอร์ดผมจะเอาขาขวาไว้ข้างหน้า
เล่นบอร์ดนี่
surfboard พวก surfboard พวกสเก็ตบอร์ดใช่
พวกเซิร์ฟสเก็ต แปลว่าถ้าขวาอยู่ข้างหน้าแปลว่าพี่ถนัดซ้ายเพราะซ้ายขาซ้ายพี่น่าจะมีแรง
อ่าฮะ อ่าครับ
โอเคครับนั่นย่อไว้ครับ
เดี๋ยวไว้ครับ
เดี๋ยวผมนับ1 2 3พี่บิดลากบอร์ดเอาขาซ้ายขึ้นมาข้างหน้า
จึ๊บขาถือทางนี้
ใช่ครับ
เวลานั้นผมก็ต้องหันหน้าไปทางนู้น ใช่
เดี๋ยวอันนั้นอีกอย่างพี่อันนี้คือให้พี่ลอง
อ๋อโอเค
พอคุ้นเคยกับมันก่อนพี่
<laughs> อ๋อครับ
โอเคครับ พี่อย่าพยายามเอ็นตัวหลังเพราะว่าตอนนี้คือพี่ติดเอ็นหลังเพราะว่า
อ่า ใช่
ผมดูง่ายๆคือขาพี่พยายามงัดอยู่ตลอดเวลา
อ่าใช่ใช่ครับ
พยายามโน้มตัวข้างหน้าพยายามยืนให้เต็มเท้าหน่อยสุดพี่
อารมณ์ตัวไปข้างหน้า อ่าครับ
ย่อลงครับ โอเคครับเดี๋ยวผมนับ1 2 3พี่เอาขาซ้ายขึ้นมานะครับ1 2 3มันจะประมาณนี้
อ๋อ โอเค
โอเคครับ
อ๋อครับ
อันนี้ก็คือขั้นตอนทั้งหมดพี่
อ๋อ ไม่น่ายากนะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้
ใช่ครับ มันไม่ยากพี่ถ้าพี่ทำตามที่ผมสอนพี่ยืนได้เลยในครั้งแรก
ครับ อ๋อ
แค่พยายามอย่า ดึงกับอย่าเอนหลัง
อ๋อดึงใหญ่หลังโอเคต่อไปข้างหน้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ครับผม
ครับลองครับ
โอเคครับผม แล้วก็เวลาเราเดี๋ยวพี่ถอดบอร์ดก่อนครับ เวลาเราอยู่ในน้ำ ใส่บอร์ด ให้เราเอาอันนี้เรียก handle ให้เรา handle คล้องแขนไว้ก่อน
อ๋อครับ
แล้วก็เวลาใส่จับรองเท้าข้างบนอย่างเงี้ยครับ ตั้งขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เอนหลัง ให้ชูชีพพยุงตัวเราแล้วก็พยายามเตะขาสอดเข้าไปครับ
ครับ สอดขึ้นไป
โอเคครับผม
ครับ
หรือเวลาพี่ตกพี่ก็ว่ายไปเก็บ บอร์ดก่อนแล้วค่อยกลับมาหา
ครับ
handle เพราะว่าผมจะลากไปให้ใกล้ที่ที่สุด
อ๋อ โอเคครับ
โอเคครับผมไปพี่
เราต้องอยู่ในน้ำก่อนใช่ป่ะครับ
ใช่ครับลงเลยครับ
ให้ผมลงมาเลยเอาถือว่าไป
โอเคครับผม
ไปแล้วนะ
ครับลงไปเลยครับ
อุ้ยเชี่ย
ระวังลื่นครับ
เฮ้ยแต่ชูชีพคนนี้ดีว่ะ มันไม่ดึงอ่ะมันไม่ดึง
ของเพลงอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
ขายปะเนี่ยอันนี้คือใส่เลยใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมต้องคล้องแขนก่อนตาม step
ของแขนก่อนครับผม
แล้วก็อันนี้ผมก็ให้ชูชีพมันลอย
จับ ใช่ครับ แล้วก็หันหน้าไปทางแทงน้ำครับ พยายามให้บอร์ดขวางอย่างนี้พี่ พอต้านน้ำไปก่อน
อ๋อ
พอพี่ดึงขึ้นตัวแล้วแล้วค่อยบิดเอาขาที่พี่ถนัดขึ้น
ครับ มันใส่ไม่ค่อยมันไม่กระชับ
มันจะหลวมๆอยู่แล้วพี่แค่ใส่ให้มันพออยู่
อ๋อ อ๋อครับ
กับเท้าเฉยๆพี่
โอเคครับ
พอเชือกมันดึงไป มันจะกระชับขึ้นมาเองพี่
อ๋อโอเคได้ครับ
โอเคครับ งอเข่าขาตัวเยอะ
ครับ
แขนตึง
แขนตึง
โอเคครับอันนี้เดี๋ยวพี่กวักตัวนิดนึงพี่ พยายามให้บอร์ดขวางน้ำไว้ครับ โอเคครับ งอเข่าขาตัวแขนตึง ให้แขนอยู่ระหว่างขาสองข้างพี่
อย่างนี้ครับ
อาขาออกนิดนึง โอเคครับ
ขาออก
ให้แขนอยู่ระหว่างกลาง
โอเคครับ
โอเคครับ รอสักครู่ครับ
จะรอดไหม
ต้องเลยพี่อย่าดึงกับอย่าเอ็น
อย่าดึงกับอย่าเอ็นอย่าดึงกับอย่าเอ็น
โอเคครับอย่าเชื่อให้ผมหน่อยครับ
ทำไงอ่ะอ๋อ เฮ้ยได้อย่างนี้ได้ ขออีกทีได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ไปฝั่งนู้นเลยครับพี่
ติดนิดเดียวนะจะบอกได้เลยนะพี่เขาลากช้าเกินไปจริงๆแล้วอ่ะพี่ต้องเล่นเร็วกว่านี้ <laughs> ไอ้ชิ้นเหนือชิบหาย ไปเปิดมา โอเคทุกคน หลังจากที่เราลองมาแล้วนะคือทีเนี้ย เราจะมาว่าด้วยของเรื่องอุปกรณ์นะเรากันบ้างดีกว่าว่า สายอย่างเราเนี่ยมันจะต้องเน้นอุปกรณ์เป็นพิเศษ
ไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวไปถามพี่ก่อนดีกว่าว่าเอ้ยอุปกรณ์มันจำเป็นชะไหนอย่างนี่ตรงนี้ไม่เห็นใช่ปะ อย่างอันเนี้ย เป็นชูชีพ เขาเรียกชูชีพแบบไฮโดรใช่ป่ะ คือมาใส่แล้วมันจะดูหล่อขึ้นอีกประมาณ 300% ทุกคนแต่มันกระชับมากเล่นดีมากไปคุยกับพี่เขาดีกว่านะ ไปครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
เอาสวัสดีครับผมแท็บ Never Die เองครับผม
อ๋อพี่แท็บ Never Die นะครับ Never Die นี่อยู่ที่ไหนพี่
Never Die เหรอครับตอนนี้อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีครับผม
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปว่ากันด้วยอุปกรณ์ดีกว่าครับ
อุปกรณ์นะครับได้มาตามมาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเลย
ไปเลย นี่ เราขอพี่เขาแล้วนะ
อ่ะสำหรับเบื้องต้นนะครับสำหรับการเล่น
นี่
wakeboard เนาะก็จะประกอบไปด้วยแพรม
อ่า
บอร์ดนี่คือบอร์ดนะครับนี่คือกระดานบอร์ดตัวนี้และก็ส่วนของ binding หรือรองเท้าบูทนั่นเองนะครับเป็นตัวมีแบบบูทหัวปิดอย่างนี้เนาะแล้วก็บูทหัวเปิดอย่างนี้ก็สามารถเลือกสรรได้เลยตามที่เราชอบเลย
อ๋อ อ่า โอเคเมื่อกี้ที่ผมไปเล่นอ่ะมันไม่มีบูทแต่ถ้ามีบูทเนี่ยผมรู้สึกได้มันจะต้องกระชับ
ครับผม ใช่ถูกต้องเลยครับ
มันก็ต้องแบบข้อเท้ามันก็กระชับมากขึ้น
ถ้าเราเล่นเป็นแล้วเนี่ยครับการใส่บูทเนี่ยจะทำให้เราสามารถทำท่าต่างๆได้แบบดีขึ้นเลยนะเพราะมันกระชับ
อ๋อดีขึ้น
control ง่ายแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นมือใหม่แล้วเราใส่บูทเนี่ยผมบอกเลยว่าครับคุณจะกินน้ำเยอะกว่าปกติอีกนะครับ
อ๋อ เพราะว่ามันจะถอดออกยากใช่ไหม
ใช่ฮะมันจะรู้สึกหุ้ยมีใครมาจับขาเราเหมือนเรา
<laughs>
จะว่ายไปแล้วมีคนจับขาเราเราจะเหมือนจมน้ำนิดนึง
เออ อ๋อโอเคแล้วพี่มีบอร์ดอะไรแนะนำบ้างแบบสำหรับเริ่มต้นอันนี้คือที่ถามเนี่ยคือไปให้เริ่มต้นของคนอื่นนะแต่ผมว่าเขาเรียกว่า pro player ละ
ใช่แล้วล่ะพี่ดูแล้วอนาคตของน้องเนี่ยไปได้ไกลแน่นอน
<laughs> ใช่ผมว่าทีมชาติไม่น่ายาก
ใช่ครับผมนะฮะขยันฝึกซ้อมนะครับผมนะฮะนอนหลับอย่างเพียงพอนะฮะดื่มนมทุกวันนะครับผม
<laughs> กี้โม <laughs> อ่า อ๋อ
นะฮะจะได้มีโอกาส
โอเคไปแนะนำบอร์ดกันดีกว่าครับ
ใช่ครับไปดีกว่าเนาะ
เออ
ก็บอร์ดก็มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์มากมายนะครับผมที่ Never Dry นี้เราก็มีทั้งแผ่นของ
หลากหลายแบรนด์
Never Dry ด้วย แล้วก็แผ่นของ Slingshot ด้วยแผ่นของ
อ๋อ
Liquid Force ด้วยนะครับผมก็
อ๋อคือที่บอกว่าเป็นแผ่นของ Never Dry นี่ก็คือเป็น house brand ของเราเองเลย
ใช่ครับผมทาง
เราผลิตเองทำเองตีแบรนด์เอง
ใช่ทาง Never Dry ก็ทำแผ่นที่เป็นแบบ
อ๋อ
custom นะฮะก็คือแผ่นเดียวในโลกเลยถ้าเราทำกับที่ Never Dry นะครับเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า
อ๋อ
Master Made
อ๋อ
ทำให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเราได้เลยครับ
แล้วอย่างเงี้ยคือผมอ่ะเล่นไม่เป็นใช่ป่ะแต่ชอบสวย
อือหือ ชอบสวย
เน้นสวยที่ออกแบบ
อันนี้พูดถึงแผ่นหรือพูดถึงผู้หญิง
พูดถึงทั้งสองอย่างทุยไม่ใช่ครับคือเราจะพูดถึงบอร์ดครับเผื่อบางทีอ่ะเมื่อก่อนผมเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมผมก็ชอบ
ไอ้ ครับผม อ่าฮะ
custom board ตัวเองทำลายนั้นลายนี้ไออย่างไอตัวบอร์ดตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ทำได้เหมือนกันครับ เพราะว่าแผ่น
อ๋อ
Never Dry นะครับ เราทำแบบว่า custom made จริงๆ คือถ้าเราชอบลายอะไรครับ เราสามารถเอาลายนั้นมาให้ทางที่ของ Never Die เราเนาะสามารถ
ออกแบบเองก็ได้
ออกแบบให้ด้วย หรือไม่จะออกแบบมาเองก็ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้
โอเค
ทำได้หมดเลย
อย่างทำแบบชื่อช่องผมมันก็ได้เหมือนกัน
นี่ ได้เลยครับ
อ่า โอเคได้ครับไปเราไปดูบอร์ดกันว่ามันจะต้องมีแหละ mid to high
ไปครับไปดูเลย
ใช่ไหม มันจะต้องมีแหละ mid to high อย่างตัวขวามือนี่คือถือว่าเป็นระดับ high end ป่ะครับเพราะผมดูมันแบบ
อันนี้ถือว่าเป็นแผ่น เป็นแบรนด์แบบทั่วๆไปครับเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะฮะก็จะเป็น
ทั่วไป อ๋อ
มีหลายยี่ห้อครับ คืออันนี้คือต้องเรียกว่าแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบนะว่าเราถนัดการเล่นแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะฮะ
โอเค ครับ โอเคเดี๋ยวมีบอร์ดหลายอย่างผมรองเท้าก็เยอะนะแต่ผมว่านะจากที่ผมดูด้วยตานะผมไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้นะผมว่ารองเท้าเนี่ยไม่ถูกนะครับ
นี่ลอง ใช่ครับ ครับผม
ผมว่าราคาไม่ถูก
เริ่มต้นนะฮะสำหรับของใหม่นะครับ
<laughs> ใช่ไหม
ก็น่าจะอยู่ประมาณแถวแถว20,000
อ่า
แถวแถว 20,000บวกลบนะครับ แล้วแต่ปีเก่าปีใหม่ถ้าปีเก่านี่ราคาเขาก็จะลดลงมานิดนึง
อ๋อ
ปีใหม่ก็จะแพงนิดนึง
แต่สำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วคือถ้าเล่นเป็นแล้วเนี่ยแสดงว่าชอบ
ชอบแล้วล่ะ
พอชอบแล้วก็คือต้อง up แล้ว
ถ้าถูกใจไม่มีอะไรว่าแพงครับผมนะฮะตามนั้น
อ่าถูกไหม โอเคไปว่ากันเรื่องของบอร์ดแล้วก็รองเท้ามีอะไรอีกพี่มีอะไรที่แบบแนะนำอีก
ก็อยากถ้าให้ผมแนะนำก็อยากจะแนะนำตัวชูชีพนี่ครับผม
อ๋อชูชีพ
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามือใหม่เนี่ยเรา ไปเล่นน้ำหรือไปเล่น wake หรือไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ มากมายนะครับบางทีชูชีพของทางสถานที่อ่ะมันไม่พอดีกับตัวเรา
ครับ ใช่ใช่เวลานั่นน่ะมันจะตรงเนี้ยมันจะดึงขึ้นไป
มันจะลอยขึ้นมานะครับต่อให้พอดียังไงก็ตามนะครับ
เออแต่นี่มันกระชับ
มันก็จะมีการลอยแล้วก็จะทำให้เราว่ายน้ำลำบาก แต่ถ้าเราลงทุนกับชูชีพสักนิดนึง
อ๋อ
มันจะทำให้เราสามารถขยับตัวได้ดีขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ทำให้เราทำกิจกรรมนั้นได้แบบปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ
โอ้ โอเคครับโอ้โหมีอะไรจะเสริมไหมครับที่นี่สำหรับใครอยากจะมาที่นี่มายังไงครับ
ครับผมสำหรับคนที่อยากมาที่นี่นะฮะก็วิธีการมาง่ายมากครับ ที่เนี่ยครับสนามขับรถมาก็ได้แต่ถ้าเดินมาก็ตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับตี
ขับรถมา ไกลๆหน่อย
5อะไรเขาเนี่ยคนนะไม่ใช่พระธุดงค์เฮ้
<laughs> ไปเล่นตลกไหมพี่
เออเรา ให้ search เลยครับผม Never Die Wake Park นะครับเป็นบึงหัดเล่น
อ๋อ
wakeboard นะครับสำหรับคนที่อยากเล่น wakeboard นะครับอยู่ที่พิกัดบางใหญ่นนทบุรีไม่ไกลจากห้างเซ็นทรัลเวสเกตเท่าไหร่เลยครับผม
อ่า อ่า เดินทางง่ายเดินทางง่ายอย่างวันเนี้ยเองอะผมเองเบื่ออยู่บ้านใช่ไหมผมก็หาทำกิจกรรมแล้วก็ทีมเพื่อนเนี่ยพวกเนี้ยบอกเฮ้ยอยากทำอะไรวะแม่งบอกมันจะมานี่กันผมว่าเอออยากมาพอดีเลยแต่พอมาแล้วมันก็เลยไม่ยากนะ
ครับ ครับ อ๋อ ใช่ครับนะฮะรับรองว่ามาที่
เออ
Never Dry เนี่ยมาครั้งแรกเนี่ยคุณสามารถยืนได้เลย
อ๋อโอเคได้ครับปกตินี่ถ้าเกิดพิการมานี่ก็มาที่นี่มายืนได้เลยนะครับทุกคน
อะไรครับเนี่ย
โอเคขอบคุณพี่ชื่ออะไรนะครับอีกทีนึง
ผมแท็บ Never Die ครับผม
พี่แท็บ Never Die นะครับ
ยังไงฝากช่องของผมด้วยแท็บ Never Die นะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้เหรอฝากไม่ได้เหรอเซนเซอร์ดูเสียงเอาดูเสียง
พูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่นนะครับ
นี่ครับผมใครแวะมาได้นะชาวพิกัดนนทบุรีมาได้นะครับทุกคน
โอเค ใช่ครับผมนะฮะ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปถ่ายอุปกรณ์เพิ่มก่อน
ครับผม
นี่ฮะอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีเยอะหลายแบบนะมีหมวกด้วยสำหรับคนที่แบบเฮ้ยแต่อันนี้แม่งดีจริงว่ะ เนี่ยไอ้เสื้อเนี่ยไม่เห็นใช่ปะ เนี่ยทุกคน เสื้อชูชีพเนี่ยแม่งดีจริง เนี่ยดีจริงตัวเนี้ย คือแนะนำเลยนะ 3,400 บาทนะคือผมไม่ได้สปอนด้วยนะ คือพี่เขาให้มายืมลองเล่นนะทุกคน ดีจริง เป็นไงบ้างครับความรู้สึกครั้งแรก
ตื่นเต้นครับพี่
ฮะ
ตื่นเต้นแล้วก็เมื่อกี้เสียวโดน
เขาเบรกให้เขาเบรกให้สนุกปะ
นก สำหรับคนที่มาเล่นครั้งแรกนะครับ ก็ ฝึกทรงตัวมาก่อนนะครับผม
อ๋อที่นี่ที่ไหนครับ
Never Wakeboard <laughs> จำชื่อไม่ได้ที่ไหน Never Die
Never Die Never Die
Never Die อะไร Wakeboard
นี่ดู pro player pro player ครับคุณเบนซ์ครับเทพเจ้า gaming นะครับทุกคน เทพเจ้า gaming ความเร็วมัน200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปแล้ว ล้มไหมล้มไหม <laughs> อันนี้เล่นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ครับอันนี้คิดว่าตัวเองเก่งยังครับ
ยังเลย
โอเคครับไปได้ครับ
ไปเลย
ขอโชว์กระโดดขึ้นแรมหนึ่งทีได้ไหมครับ
ยากเลยนะ ครับ
นะครับ ไปแล้วครับ
เฮ้ย
เป็นไง
ทำไมทรงสวยจัง เชอย่างนิ่ง
ล้ม มาแล้วกลับมาแล้ว ทรงดีจัด
อย่างตรงเลยทำไมมันตรงเนี้ย
สวยโอ้ยสวยจัด ระหว่างที่เราฝึกซ้อม surfboard อยู่นะครับทุกคนเราเจอกับ pro player นะครับทุกคนเป็นผู้หญิงนะทุกคนเป็นนักกีฬาของประเทศไทยนะคนนี้นะครับชื่ออะไรครับขอถามว่าชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
พี่เบ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไรเอ้ยอย่าเขินนี่เดี๋ยวลงช่อง
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
ไอ้บอกหน่อยแล้วมี warp ไหมครับมี warp ขอ warp ได้ไหมไม่มีด้วย
ไม่มี สภาพนี้ยังจะขอว้าวอยู่เนี่ยเพิ่งตื่นอะ
คิดว่าตัวเองน่ารักไหมครับ
น่ารักถ้าแต่งหน้า
เต็ม10 ให้เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ให้10
เฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยครับนักกีฬาเป็นไงบ้างครับ หลังจากเล่นครั้งแรก
อ้วกไปรอบหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง พูดจริงเหรอ
กินน้ำไปสองอึก
กูไม่เล่นแล้วบอกนะ อ่ะเป็นไงสำหรับคนที่มาเล่นครั้งแรกคือรู้สึกไงบ้าง
ไม่ยากไม่ยาก
เออไม่ยาก
แต่ต้องสัก3-4 รอบ
ต้องห้ามนะต้องห้ามไม่นี่มาก่อนนะ
อ๋อ
เออ
มือเปียกหมดแล้วเมื่อกี้
อ๋อ อันนี้คนเก่งคนเก่งฟ้าประทานคนนี้ เป็นไงคิดว่าเป็นไง สนุกปะ
สนุกสนุก
ยืนได้เลยปะ
ยืนได้แล้ว
หมุนได้ยัง
ไม่ได้
ไม่ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันไม่ยืนมันนอนไปเลยมาเอา
โอ้ย โอ้โห โอ้โหน่าเกลียดจัดเลย
ครับตอนนี้เราซ้อมไปได้ประมาณสัก3 ชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวมาดู pro player เล่นกันยังไง
โอเค
<laughs> ไป ยากตรงไหน แต่ว่าผมโค้งได้แล้วไปเลยครับ
เรียบร้อย ไงครับ สู้ไหมครับ
ฮะ
สู้อีกสักรอบไหมครับ
สบายมากครับ
โอ้โห อันนี้คือแสดงให้ดูว่าทำผิดมันเป็นยังไง
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ดีอ่ะมันจะล้มอย่างนี้
ใช่ เดี๋ยวรอบต่อไปจะทำให้ถูกต้อง
ใช่ รอบต่อไปนี่เราจะเล่น แบบ professional แล้ว
โอเค มาครับ
เอ้ย
โอ้โหครับ เห็นร่องตูดเลยครับ เรียบร้อย อุ้ย
ทำไม่ได้อ่ะ
เหนื่อยครับ เหนื่อยไหมครับ
ฮะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก เล่นปะ
เล่น
มา ก็ บทสรุปสำหรับวันนี้นะครับ ทุกคน เล่นไปทั้งหมด 3 ชั่วโมงแลกกับมือแหกมาครับ ตรงนี้นะครับทุกคนสนุกมาก การเล่นครั้งแรกสนุกมาก ตอนนี้เรายังกลับตัวเรายังเลี้ยวไม่ค่อยได้นะทุกคน <sighs> โคตรมัน โอเค ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะครับ คือมันสนุกมากนะครับทุกคน บอกเลยดีมาก อยู่แค่นนทบุรีแค่นี้ครับใกล้ๆกรุงเทพนะ ทุกคนอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนไปเล่นไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทุกคน บ๊ายบาย